กับอีกประเภทหนึ่งคือ เออใช้ในร่างกายอ่ะทีนี้เก่งมากมาดูของคุณครูกันที่สไลด์นะคะซึ่งยาสามัญประจำบ้านของเราจะแบ่งเป็นสองประเภทก็คือหนึ่งยาอะไรเอ่ย ยาใช้ภายนอกกับ ยาใช้ภายใน ทีนี้มาดูกันทีละอย่างเลย ยาใช้ภายนอกอ่าเด็กๆหยิบสมุดขึ้นมาจดยาใช้ภายนอกก่อนค่ะ จดเขียนวันที่หรือยังเอ่ย เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะอ่าแล้วก็เขียนหัวข้อที่หนึ่งคือยาใช้ภายนอก เขียนหัวข้อใหญ่ๆว่ายาสามัญประจำบ้านทันไหมเอ่ย อ่าเดี๋ยวคุณครูเขียนให้นะคะยาสามัญประจำบ้าน อ่า ยาสามัญประจำบ้าน
ช่วยกันดูแลทุกสิ่งรอบตัว ดินและป่าแม่น้ำดูทั่ว อย่ามัวใช้กันเพลิดเพลิน ช่วยกันดูแล ช่วยกันดูแล น้ำใสใสป่าสวยสวยเขียวขจีด้วยดินอุดม ขยะอย่าทิ้งกองทับถม จะได้ชื่นชมโลกนี้นานๆ ช่วยกันดูแลทุกสิ่งรอบตัว พืชและสัตว์อากาศมองมัว เพราะคนเราแล้งน้ำใจ แล้งน้ำใจ แล้งน้ำใจ มีน้ำใจช่วยเหลือกัน ทุกคนช่วยโลกจะสดใส ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ ช่วยกันไว้ ช่วยกันดูแล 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 ช่วยกันดูแลนะ
อ้าวยาใช้ภายนอกทีนี้เด็กๆมาดูกันว่ายาใช้ภายนอกก็คือเราจะใช้เฉพาะผิวหนังหูตาจมูกนะคะห้ามนำไปรับประทานซึ่ง ในที่ตัวยาผลิตภัณฑ์ยาเนี่ยจะมีตัวหนังสือสีแดงเขียนคำว่าใช้เฉพาะภายนอกและห้ามรับประทานไว้นะคะ อ่าทีนี้มาดูกันว่ายาอะไรบ้างที่เป็นยาใช้ภายนอก อะไรเอ่ย ขี้ผึ้งหรือว่ายาหม่องอ้าวเขียนลงไปขี้ผึ้งหรือว่ายาหม่องนะคะเป็นยาใช้ภายนอกที่ใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อวิงเวียนศีรษะเด็กๆจดเฉพาะชื่อยาเฉยๆค่ะว่า ยาหม่องหรือว่าขี้ผึ้งนะคะ เอาไวๆค่ะเดี๋ยวไม่ทัน อ่ายาใช้ภายนอกก็เช่น ยาหม่อง อ่าสรรพคุณเราก็รู้อยู่แล้วอย่างเช่นถ้าจะเป็นลมอ่าแล้วก็เอายาหม่องเนี่ยมาบรรเทาอาการเป็นลมได้หรือว่าแมลงสัตว์กัดต่อยอ่ามดกัดหรือว่าผึ้ง ผึ้งมาต่อยแต่ไม่มีแผลอะไรเยอะก็เอายาหม่องเนี่ยมาทาลดอาการบวมหรือว่าเจ็บได้ค่ะ อ้าวต่อมายาอะไรอีกที่เป็นยาใช้ภายนอก อะไรเอ่ย อ่าแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือแอลกอฮอล์ที่ใช้สำหรับล้างแผลเอาเขียนลงไป แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาคุณครูจะไปเร็วนะคะเร็วๆค่ะ ซึ่งแอลกอฮอล์ จะมีลักษณะใช้ทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคนะคะหรือว่านำมาเช็ดรอบๆบาดแผลก่อนจะทำแผลหรือว่าใส่ยาอีกทีหนึ่ง บางทีแอลกอฮอล์ใครเคย ใครเคยใช้แอลกอฮอล์บ้างคะ ลักษณะของมันกลิ่นเป็นยังไงเอ่ย กลิ่นฉุนๆแล้วเวลามาทาแผลเนี่ยเป็นยังไงเอ่ย แสบเราก็เลยเปลี่ยนมาใช้ ใช้ฤทธิ์คะ เราก็เปลี่ยนมาใช้น้ำเกลือแทนได้นะคะเพราะว่าน้ำเกลือจะแสบน้อยกว่าแอลกอฮอล์นั่นเอง เอาต่อมา ยาใช้ภายนอกก็อย่างเช่น ยาอะไรเอ่ย อ่าเบตาดีน อ่าเขียนไปว่ายาใส่แผล อ่าเขียนแค่นี้เองว่ายาใส่แผล อย่างเช่นพวกยาเบตาดีนยาเหลืองยาแดงหรือว่าทิงเจอร์นะคะเราจะใช้ทา แผลสดแล้วก็แผลเปื่อยเรื้อรังเป็นการฆ่าเชื้อโรคก่อนอื่นเราต้องเช็ดด้วยน้ำเกลือหรือว่าแอลกอฮอล์ก่อนใช่ไหมคะจากนั้นเราก็ใช้ ยาใส่แผลเนี่ยทาบริเวณแผลอีกทีหนึ่ง ถ้าสมมติว่าแผลนั้นนะเป็นมาประมาณสองอาทิตย์แล้วเนี่ยเบตาดีนนี่ยังใช้ได้อยู่ไหมคะ ไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาใช้เฉพาะแผลสด หรือว่าแผลที่ว่าเพิ่งเกิดใหม่ๆนะคะ จะทำให้แผลแห้งเร็วเป็นการฆ่าเชื้อโรคด้วย อาเขียนเฉพาะว่ายาใส่แผล อ้าวยาใช้ภายนอกต่อมา อะไรเอ่ย คาลาไมน์รู้จักไหมคะเอ่ย อ่า อาเขียนค่ะเขียนว่าคาลาไมน์ ใช้บรรเทาอาการคันต่างๆเช่น แพ้หญ้าไปเจอหญ้าคัน ต้นไม้ที่มี ทำให้เด็กๆคันได้แล้วก็ใช้พวก คาลาไมน์เนี่ยแหละค่ะทาบรรเทาอาการคันได้ อ่า เห็นไหมคะถ้าเกิดเป็นตุ่มหรือผื่นขึ้น อ่ามดกัดแต่บางคนแพ้มดก็อาจจะมีผื่นต่างๆนี่เกิดขึ้นเราก็ใช้ยาคาลาไมน์เนี่ยทาไปได้ อ้าวต่อมา ยาอะไรเอ่ย ยาอะไรคะ อ่ายาหยอดตา เป็นยาใช้ภายนอกที่รักษาอาการตาแดงตาอักเสบจากโรคติดเชื้อนะคะ อ่ายาหยอดตา อ่ายาใช้ภายนอกอันนี้เป็นตัวอย่างยาใช้ภายนอกที่เป็นยาสามัญประจำบ้านทีนี้ เรามาดูกันต่อว่า ยาอีกประเภทหนึ่งคือยาอะไรเอ่ย ยาใช้ภายในนั่นเองอ่าเด็กๆจดไปยาใช้ภายใน ใช้รับประทานเมื่อมีอาการเจ็บป่วยนะคะ ทันไหมเอ่ย คุณครูช่วยบันทึกลงบนกระดานให้นะคะ ยาใช้ภายในเด็กๆจดเฉพาะหัวข้อว่ายาใช้ภายในเฉยๆ ซึ่งยาใช้ภายในอย่างที่คุณครูบอกก็คือเราใช้รับประทานเข้าไปซึ่งยาใช้ภายในอาจจะเป็นยาเม็ด ยาน้ำ เป็นยาเม็ดยาน้ำแล้วมียาแบบไหนอีกยาอมใช่ไหมคะอ่านี่ก็คือยาที่เราใช้ภายใน รักษาอาการเจ็บป่วยที่มันเกิดขึ้นภายในหรือว่าบรรเทาอาการเจ็บป่วยได้มียาอะไรบ้าง ยาอะไรเอ่ย
ยาธาตุน้ำแดง
อ่าเขียนไป ยาธาตุน้ำแดง ซึ่งยาธาตุน้ำแดงก็จะช่วยบรรเทา อาการปวดท้อง เนื่องจาก จุกเสียดท้องอืดท้องเฟ้อเราก็กินยาธาตุน้ำแดงนี่แหละค่ะ หรืออย่างที่เพื่อน มาให้ดูเมื่อกี้ ที่รักษาอาการปวดท้องได้เหมือนกันก็คือ ยาธาตุน้ำขาว อ่า อ่ายานี้ก็ควรจะมีติดบ้านไว้นะคะเพราะว่าบางทีอาการปวดท้องเนี่ยเกิดขึ้นได้บ่อยเหมือนกันใช่ไหมคะเช่นกินข้าวมาแล้วเกิดจุกเสียดหรือว่าท้องอืดถ้ามีติดประจำบ้านไว้เนี่ยก็จะช่วยแก้อาการนี้ได้นะคะ อ่าต่อมายาอะไรเอ่ยที่ควรจะมีอีก
ยาพาราเซตามอล
อ่าเขียนลงไป ยาพาราเซตามอล แก้อะไรเอ่ยยาพารา เออ ลดไข้หรือว่าแก้ปวดหัว นะคะ เวลาเด็กๆปวดศีรษะตัวร้อนมีไข้เด็กๆก็สามารถที่จะทานยาพาราเซตามอลเนี่ยไปได้นะคะ ควรทานกี่เม็ดดีเด็กๆอ่ะ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวพอแล้วค่ะเออ อ่าเคยกินนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นยาพาราหรือว่ายาลดไข้ที่ควรจะมีเป็นยาสามัญประจำบ้านนะคะอ้าวต่อมา อะไรเอ่ย
ผงน้ำตาลแร่เกลือเอ้ยผงน้ำตาลเกลือแร่
เคย ผงน้ำตาลเกลือแร่หรือว่าผงเกลือแร่ อันนี้จะเป็นซองสีฟ้าอย่างที่ครูมาให้ดูเมื่อกี้เป็นซองสีอะไรคะ เออสีส้ม อันนี้จะใช้ ใครคุยแข่งกับครูเอ่ย คุณครูมีคุณครูได้ยินเสียงคุณครู คุณครูหลายคนเลยค่ะ ในห้องนี้มีคุณครูหลายคน ผงน้ำตาลเกลือแร่ก็จะช่วยบรรเทาอาการ อาการสูญเสียน้ำ จากการที่นักเรียนเนี่ยอาจจะท้องเสีย แล้วไปถ่ายบ่อยๆบ่อยๆอ่าเด็กๆก็สามารถทานผงน้ำตาลเกลือแร่เนี่ยทดแทนไปได้นะคะ อ้าวต่อมา คุณครูไปตามกรลักษณ์นะคะเพราะว่ากรลักษณ์เขาจดเสร็จไวมาก อ่าเก่งมาก ต่อมายาอะไรเอ่ย
ยาน้ำแก้ไอ
อ่ายาน้ำแก้ไอ ยาแก้ไอหรือว่ายาน้ำแก้ไอก็ควรจะมีติดบ้านเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอาการไอเนี่ยสามารถจะเกิดขึ้นได้ เวลามีอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะคะซึ่งจะช่วยในการบรรเทาอาการไอและขับเสมหะรู้จักเสมหะไหมคะ
รู้จัก
อ่าถ้าทานยาแก้ไอก็จะช่วยบรรเทาอาการนั้นได้นะคะ น้ำผึ้งอ่าอันนี้เป็นน้ำผึ้ง ก็เป็นสมุนไพรจากธรรมชาติที่สามารถแก้อาการไอทำให้เสียงดีได้ด้วยน้ำผึ้งเนี่ย ถ้าเด็กๆกินน้ำผึ้งบ่อยๆเด็กๆอาจจะเป็นนักร้องเสียงดีได้ด้วยนะคะ <laughs> เอาต่อมา ยาอะไรเอ่ย
ยาแก้แพ้อากาศ
ยาแก้แพ้อากาศ อ่ายาแก้แพ้นั่นเอง ยาแก้แพ้อากาศหรือว่าคลอเฟนิรามีน ใช้แก้แพ้ต่างๆไม่ว่าจะเป็น แพ้อากาศ แพ้ ฝุ่น หรือว่าเกิดจากแพ้อะไรมาหรือบางทีก็สามารถที่จะลด อาการน้ำมูกใครมีน้ำมูกจากหวัดอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะทานยาแก้แพ้นี้ได้ด้วยนะคะ อ่ะอีกนิดนึง นักเรียนมาช่วยคุณครูอ่านตรงนี้นิดนึงนะคะจะจบแล้ว อ่าอ่านค่ะ
ข้อแนะนำในการใช้ยาสามัญประจำบ้าน
อ่ามีอะไรบ้างนั้นหนึ่งคือ
รับประทาน ที่กำหนดไว้ตามชนิดยา
อ่ารับประทานยาตามเวลาที่กำหนดไว้ตามชนิดยาเพราะว่ายาบางอย่างเนี่ยเราจะทานตามใจชอบก็ไม่ได้เราต้องอ่านที่ตัวยาก่อนว่าให้ ทานเวลาไหนบ้างนะคะเช่นก่อนอาหาร หลังอาหารหรือว่าทานพร้อมอาหารเราต้องอ่านดีๆนะคะ ข้อสอง ข้อสองค่ะ อ่าสองก็คือรับประทานยาตามขนาดหรือปริมาณที่กำหนดไว้บนฉลากยาเช่นยาพารา เด็กควรทานหนึ่งเม็ดผู้ใหญ่ควรทาน หนึ่งถึงสอง เม็ดเขาจะเขียนไว้ใน วิธีใช้ที่ผลิตภัณฑ์ยานั่นนะคะเด็กต้องปฏิบัติตามให้ถูกต้องด้วย อ้าวข้อสาม
ใช้ยา ใช้ยาสามัญประจำบ้านเมื่อมีความจำเป็นหรือเกิดความเจ็บป่วยเท่านั้น
ใช่ เช่น บางคนเนี่ยนำใช้ยาแบบพร่ำเพรื่อคือปวดหัวนิดเดียวแป๊บเดียวแต่ก็ไปรีบเอายาแก้ปวดเนี่ยมาทานเลยซึ่งบางทีเราทานยาบ่อยๆหรือว่าทานยาพร่ำเพรื่อคือเป็นไม่มากก็ทานยาอย่างเงี้ยมันไม่มีผลดีนะคะอาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยเกิดการติด ติดติดยาอย่างเช่นกินยาแก้ไอเด็กๆก็อาจจะติดยาแก้ไอได้นะคะ อ้าวต่อมา อ้าวขออีกนิดนึง ให้นักเรียนดูภาพและช่วยคุณครูตอบคำถามนะคะ อ่า ข้อหนึ่งถามว่ายาในภาพนี้คือยาอะไรคะกเบตาดีนขอยาธาตุน้ำแดง ใครตอบเบตาดีน ใครตอบยาธาตุน้ำแดงเฉลยยาธาตุน้ำแดง ข้อสองเขาถามว่าใช้รักษาอาการใดก็แก้ปวดท้องใครตอบข้อนี้ เอายังไม่ได้อ่านข้อสองเลย
แก้ปวดศีรษะ
ขอแก้ปวดศีรษะใครเลือกอันนี้ เฉลยแก้ปวดท้องค่ะ อ่าข้อสามมีวิธีการใช้อย่างไรก็ทาบริเวณท้องเมื่อปวดท้องขอรับประทานเมื่อปวดท้อง
รับประทานเมื่อปวดท้อง
ขอไข่หรือเปล่ารับประทานเมื่อปวดท้องอีกข้อหนึ่ง อ่า ยาในภาพนี้คือยาอะไร
คาราบาว
กอไก่คาลามายขอไข่พาราเซตามอล คาลามาย ข้อสองถามว่าใช้รักษาอาการใดก็บรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อขอบรรเทาอาการผดผื่นคัน
บรรเทาอาการผดผื่นคัน
ใครตอบกอไก่ ใครตอบขอไข่เฉลย ข้อไข่ อ่าข้อสุดท้ายถามว่ามีวิธีการใช้อย่างไรก็รับประทานทุกสิบชั่วโมง ขอทาบริเวณผิวหนังเมื่อเกิดผื่นคัน ใครตอบกอไก่ใครตอบขอไข่ เฉลยขอไข่ค่ะ อ่าวันนี้ ในเรื่องของยาสามัญประจำบ้านอ่าคุณครูก็พยายามจะสอนให้จบแล้ววันนี้เราก็จบแล้ววันนี้ เด็กๆก็ นำความรู้ไปใช้ด้วยนะคะและขอให้เที่ยวงานวันเด็กอย่างมีความสุขนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ